สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาที่ กังหันลมซับใหญ่นะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับ และนี่ก็คือกังหันลมนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ กังหันลมนะครับ ใหญ่มากๆเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นบันไดทางเข้าไปนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้น นี่เรามาดูใบพัดหมุนนะครับ